สวัสดีค่ะ ช่อง Sontaya paluy นะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาเที่ยวจุดแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดตรังค่ะ ไปที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่เป็นหาดปากเมงนะคะ แต่เราขออนุญาตเลี้ยวซ้ายเพื่อไปหาดเจ้าไหมนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นอุโมงค์สนนะคะ ทางผ่านไปหาดเจ้าไหมค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนมากอุโมงค์สนนี้เขาจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะคะ นี่เลยค่ะ เราถึงหาดเจ้าไหมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อตั๋วเข้าหาดเจ้าไหมกันนะคะ หาดเจ้าไหมอยู่ห่างจากหาดปากเมงสักประมาณสิบกิโลนะคะ นี่เลยค่ะ กลับมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถึงแล้วจ้า นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ของคนตรังนะคะ เรียกว่าหาดเจ้าไหมค่ะ หาดเจ้าไหมตอนนี้สร้างสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ทอดยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ขออนุญาตพาครอบครัวกินลมชมวิวกันก่อนนะคะ โอ้โหโครงเคงมาก และว่างๆวันเสาร์อาทิตย์นี้แวะมาเที่ยวกันเลยนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ค่ะ โอ้ยได้ ขอจบคลิปหาดเจ้าไหมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่หาดปากเมงนะคะ เลี้ยวขวาเพื่อไปท่าเรือกันต่อค่ะ ท่าเรือจังปากเมงจังหวัดตรังนะคะ ตามมาเลยค่ะ
มา
ท่าเรือปากเมงเป็นจุดเชื่อมโยงเส้นทางการเดินเรือไปยังเกาะต่างๆของทะเลฝั่งอันดามันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเลื่องชื่อของจังหวัดตรัง ทั้งเกาะมุกที่มีถ้ำมรกตเลื่องชื่อ เกาะรอกน้อย เกาะรอกใหญ่ เกาะกระดาน เกาะแหวน เกาะเชือก เกาะม้า เกาะไห ท่าเรือปากเมงไม่เพียงแต่เป็นท่าเรือที่พานักท่องเที่ยวไปสู่เกาะต่างๆนะคะ แต่ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ และเกาะพีพีจังหวัดภูเก็ตได้ด้วยค่ะ นี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะ ที่นำมาให้ทุกคนได้ทราบกัน งั้นขออนุญาตพาเด็กๆไปถ่ายรูปกันให้หนำใจก่อนนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยกันไหม ถ้าสวยต้องมาเที่ยวกันนะคะ จังหวัดตรังค่ะ ท่าเรือเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะ ถ้ายังไงมาเที่ยวกันได้นะคะ และนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะคะ ท่าเรือปากเมง ถ้ายังไงมาจังหวัดตรังแล้วต้องมานะคะ นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ของคนตรังเลยค่ะ ลืมบอกไปค่ะ เลยปากเมงไปจะมีจุดขายของด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หาดปากเมงค่ะ เด็กๆน่าจะหิวกันแล้วค่ะ และนี่คือหาดปากเมงจังหวัดตรังค่ะ อนุญาตพาเด็กๆทานข้าวก่อนนะคะ หิวกันมากแล้วค่ะตอนนี้ และนี่เป็นสามแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดตรังนะคะ ถ้ายังไงมาเที่ยวกันได้เลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะของหาดปากเมงจังหวัดตรังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่เที่ยวจังหวัดตรัง ถ้าชอบยังไงก็มาเที่ยวจังหวัดตรังกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ทริปต่อไปเราไปไหนกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ บ๊ายบาย